บิล เกตคนที่รวยอันดับ 4 ของโลกเผยว่า AI เนี่ยจะมาแทนที่มนุษย์ แต่ก็จะมีอยู่ 3 อาชีพครับที่ยังคงจะรอด โดยบิล เกตผู้ก่อตั้ง Microsoft นะครับเชื่อนะว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ย AI เนี่ยจะเข้ามาปฏิวัติวิถีชีวิตและการทำงานของมนุษย์อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งในการสัมภาษณ์กับรายการ The Tonight Show เนี่ยเขาระบุว่า AI กำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จนสามารถทำงานที่เคยต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ เช่น คุณครูหรือหมอนั่นเอง โดยบิล เกตเนี่ยก็เรียกสิ่งนี้ว่ามันคือยุคใหม่ คือยุคแห่งปัญญาเสรีหรือ Free Intelligence เพราะ AI เนี่ยจะทำให้คำแนะนำทางการแพทย์และการศึกษาเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ฟรี และแพร่หลายมากยิ่งขึ้น เช่นคุณครูที่มี AI ในการช่วยสอนเนี่ยก็จะสามารถที่จะเข้าใจแรงจูงใจของผู้เรียนได้ และปรับการสอนแบบเรียลไทม์ได้ หรือแม้กระทั่งหมอครับที่ใช้ AI เนี่ยก็สามารถใช้ AI เนี่ยในการวิเคราะห์ข้อมูลของผู้ป่วย และงานวิจัยจำนวนมหาศาลเนี่ยเพื่อวินิจฉัยอย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่งแม้ว่า AI นะครับจะเข้ามาแทนที่หลากหลายอาชีพก็ตาม แต่บิล เกตบอกว่า 3 อาชีพหลักๆ เลยที่มันไม่โดนแย่งไปแน่นอนเลยคือ 1. โปรแกรมเมอร์ครับเพราะว่าคนที่สร้างและควบคุม AI เนี่ยคือยังมีบทบาทสำคัญอยู่เพราะแม้ว่า AI เนี่ยจะเขียนโค้ดได้นะแต่ก็ยังขาดความสามารถในการแก้ปัญหาซับซ้อนแบบพวก debug หรือว่าการออกแบบซอฟต์แวร์แบบเชิงลึก อันดับที่ 2 คือผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานครับคนที่เข้าใจเรื่องของระบบพลังงานแบบที่มันซับซ้อนอะในเชิงแบบเทคนิคกฎหมายและสิ่งแวดล้อมอื่นๆ AI เนี่ยคือแบบช่วยวิเคราะห์ข้อมูลได้ก็จริง แต่ก็ยังต้องอาศัยมนุษย์ในการวางแผนระยะยาว เพื่อรับมือกับวิกฤตและการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนครับอันดับที่3ก็คือนักชีววิทยาครับคือคนที่เข้าใจกับงานวิจัยชีวภาพที่ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์สัญชาตญาณและการตั้งสมมติฐานใหม่ๆซึ่งมันยากอยู่ครับเพราะว่า AI เนี่ยคือจะเลียนแบบเรื่องของการตั้งสมมติฐานหรือว่าการคิดแบบแหวกแนวเนี่ยคือมันทำไม่ได้ คือมันช่วยได้แค่แบบประมวลผลข้อมูลทั่วๆไปเท่านั้น แต่ก็ยังไม่สามารถทดแทนงานตรงนี้ของมนุษย์หรือยังไม่สามารถที่จะเข้าใจชีวิตของคนได้จริง ๆ ทั้งหมดอะเนาะโดยบิล เกตก็บอกนะครับว่า AI เนี่ยเป็นเครื่องมือทรงพลังก็จริง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ทดแทนมนุษย์ได้โดยสมบูรณ์ ซึ่งผมก็เชื่ออย่างนั้นเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเอยหรือว่าอาจจะมีอาชีพอีกหลายๆอาชีพเลยครับที่ถึงแม้ว่า AI เนี่ยจะสามารถที่จะทดแทนงานได้ก็จริงนะ แต่มันก็ไม่สามารถทดแทนงานแบบจริง ๆ ทั้งหมดได้เนาะซึ่งยังไงก็ตามผมเชื่อว่า AI เนี่ยมันคือมันเข้ามาเปลี่ยนโลกจริงๆนะแต่ว่ามันแค่มาช่วยมนุษย์เราทำงานได้ดีขึ้นไม่ใช่แบบว่า AI มาแบบ control ทุกอย่างเลยมันผมไม่เชื่อในสิ่งนี้นะผมเชื่อว่า AI กับคนรวมกันจะทำให้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ
และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ